จากติวเตอร์สู่เทรดเดอร์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ติดตามอิงมาตั้งแต่ TOEIC นะ ใช่เลยนะคะ ก่อนหน้านี้อิงสอนภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เป็นติวเตอร์ค่ะ ชื่อเพจ TOEIC วันเดียวจบนะคะ อิงเป็นคนสอนเองทำเองนะคะ ก็ถ้าใครที่ติดตามอิงมาก็จะรู้อยู่แล้วว่าสไตล์ของอิงนะคะ ก็จะเป็นสไตล์แบบว่าสั้นๆ ง่ายๆ ได้ผลลัพธ์จริง แล้วก็เอามาจากประสบการณ์ตรงนะคะ ก็คอร์ส TOEIC ที่สอนเนี่ยเป็นคอร์สที่สั้นที่สุดในประเทศไทยละ แล้วก็พานักเรียนสอบผ่านมากที่สุดในประเทศไทยนะคะทุกคน คืออิงไม่ได้เป็นคนเก่งมาก่อนหรอกค่ะ อิงก็ค่อยๆไปสอบภาษาอังกฤษนี่แหละ แล้วก็พอเราเข้าไปศึกษามันดูแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่า เอ๊ะ มันมี trick มันมีวิธีบางอย่าง คนไม่เก่งก็สามารถเก่งได้ ใช้เวลาสั้นๆ ขอแค่เรารู้เทคนิคมันเถอะนะคะ อิงก็ทำต่อนะคะ จนได้คะแนนเต็มอย่างเงี้ย เราก็เอามาสอนนะคะ แล้วพอสอนปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่านักเรียนคือแบบคะแนนผลลัพธ์ปังมากนะคะ นักเรียนก็สอบผ่านกันแบบเยอะมากๆ มากที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ นั่นก็ทำให้อิงเห็นคุณค่าเรื่องการสอนที่สุดต้องขอบคุณที่ติดตามกันมานะคะ คืออิงรู้เลยว่าที่อิงสอนไปนะทุกคน คือมันได้ช่วยคนอื่นเยอะมากๆค่ะ อิงรู้สึกว่าถ้าอิงทำได้คนอื่นก็ทำได้ที่บางคนที่รู้สึกว่าภาษาอังกฤษมันยากหรือเรื่องอะไรต่างๆมันยากแค่เราไม่รู้เทคนิคมันแค่นั้นเองนะคะ ก็พอสอนได้เนี่ยนักเรียนแต่ละคนก็คือได้คะแนนดีขึ้น เลื่อนตำแหน่งได้เพิ่มเงินเดือนได้นะคะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นนะคะ ชีวิตคนที่เขารักดีขึ้น แล้วพออีกเข้ามาในวงการเทรดนะคะ ก็สไตล์เดิมเลยค่ะ สั้นๆง่ายๆสบายๆนะคะ อิงก็เข้ามาเทรดจริงใช้เงินจริงนะคะ แล้วก็ เอามาฝึกฝนอ่ะทุกคนก็ไปเรียนรู้มาหลายที่มากเลยจนสุดท้ายเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้ตัวเองด้วย แล้วก็มาขมวดปมจนเราคิดเป็นระบบของเราที่เราใช้เทรดแล้ว ตอนแรกมันก็ได้ได้เสียเสียแต่พอหลังๆอ่ะมันได้เยอะมากจนผลเป็นทวีคูณนะทุกคน และหญิงก็รู้สึกว่าโอ้โห ถ้ามีคนรู้เทคนิคนี้ก่อนนะ ไม่ต้องไปเสียเวลาเลย มันมี trick นิดเดียวที่จะทำให้เราอ่ะได้กำไรทุกวัน เพราะหญิงเป็นสไตล์ day trade นะคะ หญิงอยากแบบเทรดทุกวันสนุกสนุกแล้วได้กำไรทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นหญิงก็สอนจากประสบการณ์ตรงเลย แล้วก็มี passion มากๆในเรื่องตรงนี้ เพราะรู้สึกว่า โอ้โห ถ้าใครที่รู้เรื่องนี้นะ เขาจะรู้เรื่องการเอาเงินมาต่อเงิน แล้วก็ใช้เวลาสั้นๆนะไม่ต้องมาลองผิดแบบเหมือนอิงแล้ว คือลองถูกอย่างเดียวเลย เอาเทคนิคนี้ไปใช้ ถ้าใครเป็นสไตล์ day trade แล้วก็อยากได้กำไรเยอะๆนะคะ ใน ต่อวันอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถติดตามอิงไว้ได้เลยนะคะ เราก็จะอยู่ตรงนี้สำเร็จไปด้วยกันอีกวงการหนึ่งแน่นอนค่ะ